นี่คือแค่บางส่วนจ้ะพี่น้องคะ เมล็ดผักที่น้องพิมพ์นะคะ ทำการเตรียมไว้ที่สิปลูกในปีนี้เนาะค่ะ มาเบิ่งกันจ้าว่ามีผักหยังแหน่เนาะค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนเด้อค่ะ มาพ้อกันอีกคือเก่าค่ะ กับน้องพิมมี่ศรีอีสาน เสียงหวานๆ เว้าจ่อยๆ เนาะจ้ะพี่น้องค่ะ สโลแกนช่องเพิ่นว่าซั่นว่า สำหรับน้องพิมมี่ศรีอีสานเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ กะใช้ชีวิตบ้านๆ อยู่อเมริกาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งหน้าปกช่องเปิดเข้ามาก็สิเห็นสวนผักอันใหญ่ๆ โตๆ ของน้องพิมมี่โลดเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ น้องพิมมี่สิพาพี่น้องมาเบิ่งค่ะว่า น้องพิมมีเมล็ดผักอิหยังแหน่ เพื่อที่สิเตรียมไว้ปลูกในปีที่กำลังสิฮอดนี้เนาะจ้ะพี่น้องค่ะ มีทั้งผักไทยนะคะ ผักของฝรั่งจ้ะพี่น้องค่ะ เมล็ดกะเทิงเก็บเมล็ดเอง แล้วกะซื้อเพิ่มเติมมาบางส่วนเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ สำหรับปีนี้ค่ะ บ่ได้ปลูกน้อยแน่นอนจ้ะพี่น้องค่ะ ปลูกหลายปลูกใหญ่นะคะ ฝากติดตามฝากรับชมไว้นำแหน่เด้อค่ะ สำหรับเพื่อนใหม่เนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปของน้องพิมมี่นะคะ ก็ฝากเด้อ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องพิมมี่ศรีอีสานนำแหน่เด้อค่ะ กดกระดิ่งติ๊งๆ ไว้พร้อม จั่งสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปจ้าพี่น้อง มาค่ะ มื้อนี้นะคะ น้องพิมมี่ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ เมล็ดผักที่น้องพิมทำการเตรียมไว้ถ้าปลูกในปีที่กำลังสิมาฮอดนี้เนาะจ้าพี่น้องค่ะ ช่วงนี้กะยังหิมะตกขาวเต็มพื้นดินอยู่เนาะจ้าพี่น้องค่ะ แต่ว่าในช่วงที่อยู่ในหน้าหนาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮากะเตรียมเมล็ดพืชผักไว้ที่จะปลูกในปีต่อไปเนาะจ้า อันดับแรกเลยนะคะ น้องพิมมี่ก็สิเอาเป็นเมล็ดผักที่น้องพิมมี่เก็บเองเนาะค่ะ เก็บเองจากผลผลิตของปีที่แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ของใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่เนาะจ้ะพี่น้องค่ะ น้องพิมมี่ก็ได้เฮ็ดคลิปไว้เนาะค่ะ วิธีการเก็บ วิธีการแยก คัดแยกเมล็ดเฮ็ดแนวใดเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ กะลองกลับไปเบิ่งย้อนหลังได้เด้อค่ะเด้อ อันดับแรกเนาะค่ะ เป็นใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่บ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันดับที่สองเนาะจ้ะ เป็นถั่วฝักยาวจ้ะ ถั่วฝักยาวนะคะ ปลูกเอง เก็บเมล็ดเองจ้ะพี่น้องค่ะ ตากแห้งเอง ถึงจะบ่มีแดดเจิดจ้าปานใดกะเอาไว้ในห้องครัวเฮากะสามารถตากแห้งได้คือกันเนาะค่ะพี่น้อง อันดับต่อมาจ้ะพี่น้องคะ เป็นเมล็ดผักสลัดจ้ะ ผู้ใดบ่ทันเคยเห็น ผู้ใดบ่ทันเคยรู้จักว่าเม็ดผักสลัดมาแต่ไสเด้อ อย่าลืมกลับไปเบิ่งคลิปเก่าของน้องพิมมี่เด้อค่ะเด้อ เอาวิธีมาให้เบิ่ง วิธีเก็บเมล็ดพันธุ์มาให้เบิ่งแบบละเอียดเลยเนาะจ้ะพี่น้องคะ เป็นผักสลัดนะคะ ที่เก็บออกมาจากสวนผักอันเก่าของน้องพิมมี่เนาะค่ะ ซึ่งเฮาก็บ่ต้องซื้อเขายากจ้ะพี่น้องคะ เอาตัวนี้นะคะ กลับไปปลูกอีกคือเก่าจ้า อันดับต่อมาจ้ะพี่น้องคะ ตัวนี้นะคะ น้องพิมพ์ได้ทำการสั่งซื้อออนไลน์ค่ะพี่น้องคะ ซื้อเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเติมกับอันเก่าที่เจ้าของมีอยู่แล้วเนาะจ้ะพี่น้องคะ อยากรู้บ่จ้ะพี่น้องคะว่าราคาเท่าใดเนาะค่ะ ตัวนี้นะคะ ผักไทยเด้อค่ะเด้อ ผักไทยที่เพิ่นซื้อขายกันอยู่อเมริกาจ้ะพี่น้องคะ ถุงละ 1 ดอลลาร์จ้ะพี่น้อง 1 ดอลลาร์ก็ประมาณ 30 31 32 นะคะ บาทไทยเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง 32 บาทต่อถุงก็ว่าได้เนาะค่ะ ก็สิเป็นพวกผักกาดหินจั่งซี้จ้ะพี่น้องค่ะ หาซื้ออยู่อเมริกาก็บ่ค่อยได้นะคะ น้องพิมมี่ก็สั่งนะคะ กับพี่ทางไทยเพิ่นเอามาขายเนาะค่ะ ผักกาดหินนะคะ แล้วก็เป็นผักคะน้า ผักขึ้นฉ่ายจั่งซี้จ้ะพี่น้อง แล้วก็ผักชีลาวจั่งซี้ก็มีค่ะ ผักบอกชอยก็คือจั่งลักษณะผักกาดจีนของเฮานะคะพี่น้องคะ ตัวนี้นะคะ พิมพ์สิลองปลูกค่ะ เพราะว่ายังบ่เคยลองปลูกคะน้าอยู่ในสวนผักของน้องพิมมี่เลยนะคะ ก็เลยนะคะ ได้ทำการสั่งซื้อออนไลน์มาจ้ะพี่น้องค่ะ ถุงละ 1 ดอลลาร์ หรือว่าถุงละ 35 บาทไทยเฮาเนาะค่ะ อันดับต่อมาเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นน้ำใจจากหมู่นะคะ หมู่ที่เฮ็ดยูทูบนำกันส่งมาให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นเห็นว่าน้องพิมพ์นะคะ มักเฮ็ดสวนผักปลูกผักเนาะค่ะเนาะ เพิ่นกะเลยส่งให้มาปลูกเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ กะสิมีเป็นถั่วฝักยาวจ้ะพี่น้องนะคะ แล้วกะเป็นใบบัวบกจ้ะ ใบบัวบกนะคะพี่น้องค่ะ กะมีประโยชน์นะคะ เป็นสมุนไพรได้อีกชนิดหนึ่งคือกันเนาะจ้ะเนาะ ยังบ่เคยปลูกนะคะ แต่ว่าสิลองทำการปลูกเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ ต่อมานะคะ อันตัวนี้หอมแหย่ว่าซั่นพี่น้อง น้องพิมมี่ก็บ่ทันได้เคยปลูกคือกันค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวสิลองปลูกเบิ่ง แล้วก็เฮ็ดคลิปวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะค่ะ ว่าเป็นลักษณะแนวใดเนาะจ้ะ หอมแหย่ว่าซั่นพี่น้อง บ่เคยได้ยินเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้ก็เป็นพริกกะเหรี่ยงจ้ะ พริกกะเหรี่ยงนะคะ ลักษณะอาจจะเป็นเม็ดน้อยๆนะคะพี่น้องค่ะ สำหรับสวนผักของน้องพิมมี่นะคะ จัดอันดับพริกหลายสายพันธุ์คือกันเนาะค่ะเนาะ จัดอันดับความเผ็ดพร้อมเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ กลับไปเบิ่งย้อนหลังกันได้เด้อจ้ะเด้อนะคะ คันผู้ใดมักสวนผักเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นพริกกะเหรี่ยงจ้า ต่อมาจ้ะพี่น้องค่ะ ผักชีฝรั่งจ้ะ เอื้อยเพิ่นก็เอามาให้นะคะ เมล็ดน้อยๆจ้ะพี่น้องค่ะ ต้องทำการลองปลูกเบิ่งค่ะ จั่งสิฮู้เนาะค่ะ ผักชีฝรั่งหรือว่าผักหอมเปรย์บ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อมาจ้ะก็เป็นผักขึ้นฉ่ายนะคะ ขึ้นฉ่ายก็ใส่นะคะ ในต้มจงต้มจืดก็ว่ากันไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนะคะ กะเพราแดงว่าซั่น กะเพราแดง กะเพราขาวจ้ะ เอื้อยเพิ่นก็เอามาผสมให้กันเลยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวน้องพิมพ์สิทำการ เพาะปลูกเบิ่งเนาะจ้ะ แล้วก็มะเขือจ้ะ มะเขือนะคะพี่น้อง มะเขือก็มีหลายสายพันธุ์ พี่น้อง ตัวนี้จ้า ที่น้องพิมประทับใจก็หลายๆ ก็คือว่าเป็นกระถินว่าซั่นจ้ะ กระถินบ้านจ้ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าอยู่รัฐแถวน้องพิมอยู่นี่บ่เคยเห็นต้นกระถินเลยเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ น้องพิมจะทำการเพาะปลูกเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าสิพอได้เก็บยอดกินคือเอื้อยเพิ่นว่าบ่เนาะค่ะพี่น้อง ต่อมาจ้ะพี่น้องค่ะ ตัวนี้ก็เป็นเมล็ดผักของฝรั่งเนาะค่ะเนาะ สามีก็เป็นคนหนึ่งที่มักทำสวนผักปลูกผักคือกันเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ ก็สิเป็นมะเขือเทศเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เป็นซูกินี่หรือว่าสควอชเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ สีเหลืองสีเขียวเนาะค่ะ หอมป้อมของฝรั่งนะคะ ผักสลัดของฝรั่งจ้ะพี่น้องค่ะ รวมไปถึงนะคะ แครอท แล้วก็ดอกไม้ก็มีอีกต่างหากเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ สำหรับราคาของเมล็ดผักของฝรั่งนะคะ ตามซองตามแพ็กเกจเลยจ้ะพี่น้องค่ะ สิอยู่ที่ราคา 1 ดอลลาร์ 44 เซนต์เนาะค่ะเนาะ กะประมาณ 40 หรือ 50 บาทต่อถุงพุ้นละเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ หลายๆ คลิปพี่น้องก็สิเห็นว่าน้องพิมมี่พยายามเก็บเมล็ดพันธุ์ผักเองเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ เพื่อที่จะเซฟค่าใช้จ่ายในเรื่องของเมล็ดพันธุ์เนาะจ้ะพี่น้องค่ะ คันผู้ใดบ่ทันได้ลองเก็บเมล็ดผักเองก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เก็บง่ายค่ะ แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนำจ้า ยังบ่ทันเบิดเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ นี่แค่บางส่วนเท่านั้นเนาะจ้ะ นอกจากจะเป็นพืชผักสวนครัวแล้วนะคะ น้องพิมมี่ก็ยังได้ปลูกดอกไม้เนาะจ้ะพี่น้องค่ะ ปลูกเพื่อความสวยงามก็ว่าได้นะคะ หลากหลายสีสันนะคะ บ่ว่าสิเป็นดอกทานตะวัน ดอกเบญจมาศจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปลูกไว้ก็ใส่แจกันนะคะ ประดับไปแค่นั้นเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ และนอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็สิมีนะคะ เป็นดอกกระเจี๊ยบจ้ะพี่น้องค่ะ ไผเคยเห็นบ่ดอกกระเจี๊ยบเขียวนะคะ บ่แม่นดอกกระเจี๊ยบแดงเด้น้อง ดอกกระเจี๊ยบเขียวจ้ะพี่น้องค่ะ เอามาดองนะคะ แซ่บแซ่บค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ น้องพิมมี่สิเอามาซิมปันเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ ว่ารสชาติของดอกกระเจี๊ยบเขียวที่ดองไปแล้วเป็นจั่งใดเนาะค่ะ และนอกจากนั้นก็สิเป็นถั่วนะคะ ถั่วเขียวอะจ้ะพี่น้องค่ะ ที่น้องพิมได้ทำการเอามาดองเนาะค่ะเนาะ มีคลิปนะคะ มีรายละเอียดให้เบิ่งเบิดเนาะจ้ะ ตัวนี้จ้ะพี่น้องค่ะ เป็นพริกจ้ะ พริกสายพันธุ์ไทยนะคะ ที่แม่น้องพิมห่อมาให้นะคะ ตั้งแต่สมัยมาอเมริกาใหม่ๆเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ ถึงแม้นว่าสิผ่านไปหลายปีแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปเพาะไปกล้าก็ยังเกิดคือเก่าเด้อจ้ะนี่พี่น้องค่ะ คันผู้ใดสนใจอยากได้นะคะ ก็ติดต่อสอบถามมาได้เด้อ น้องพิมมี่เอาให้ฟรีเนาะค่ะเนาะ บักพริกไทยเฮาจ้า ต่อมาจ้ะพี่น้องคะ ตัวนี้จ้า สควอชซูกินี่ หรือว่าตัวสีเหลืองๆ เขียวๆ ที่น้องพิมพ์ว่าน่ะจ้ะพี่น้องคะ เฮาไปซื้อเพิ่นซองละ 40 50 แม่นบ่จ้ะ อันนี้คือน้องพิมพ์เก็บไว้เองเนาะค่ะพี่น้องคะ คันไผอยากได้ก็ติดต่อมาเด้อจ้ะเด้อ น้องพิมพ์แจกและฟรีเนาะค่ะเนาะ แบ่งปันกันเอาไปปลูกจ้ะพี่น้องคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ หัวผักกาดจ้ะพี่น้องคะ หัวผักกาดนะคะ สิมีสีขาว สิมีผักกาดสีขาว แล้วก็ผักกาดสีแดงเนาะค่ะพี่น้องคะ ตัวนี้นะคะได้ทำการเอาไปดองพร้อมจ้ะพี่น้องคะ แล้วก็ยอดของเขานะคะก็สามารถที่จะกินสดได้คือกันจ้ะ รสชาติคือจั่งผักกาดหินบ้านเฮาจ้ะพี่น้องคะ คันผู้ใดบ่ทันได้ลองเอามาชิมนะคะ เอามาลองเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องเด้อนะคะ บ่แม่นหัวแรดิชเด้อจ้ะพี่น้อง ผักกาดสีขาวกับสีแดงเนาะค่ะเนาะ Turnip and beet นะจ๊ะพี่น้องคะ ดีต่อสุขภาพคือกันเด้อค่ะ ผักแต่ละชนิดที่น้องพิมพ์ปลูกในสวนผักเนาะค่ะ คือสิบ่เบิดง่ายดอกพี่น้องคะ คันสิเอามาเว้าปันฟังอีหลีก็ได้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าสวนผักของน้องพิมพ์ก็ใหญ่อีหลี แล้วก็ปลูกหลายอย่างหลายแนวเนาะจ้ะพี่น้องคะ ปลูกแล้วก็แจกหมู่เพิ่นจ้า บ่ได้ขายเนาะค่ะเนาะนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ น้องพิมพ์มีปฏิทินเล่มนี้เนาะค่ะ เอามาแนะนำแบ่งปันนะคะ ที่น้องพิมพ์เบิ่งแล้วมักหลายนะจ๊ะพี่น้องคะ เนื่องจากว่านะคะ ภายในทางในเนาะค่ะ ที่เป็นวันเดือนปีจ้ะพี่น้องคะ เขาสิมีบอกว่านะคะ มื้อใดที่เฮาควรนะคะ เตรียมเมล็ด เตรียมดิน เตรียมพื้นที่ในการเฮ็ดสวนผักแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องคะ ซึ่งน้องพิมพ์ก็ถือว่ามันเป็นประโยชน์เนาะค่ะ สำหรับคนที่มักเฮ็ดสวนผักเนาะจ้ะพี่น้องคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ในช่วงของวันที่ 11 12 ของเดือนกุมภาที่น้องพิมพ์อัดคลิปในช่วงนี้นะคะ ก็สิเป็นในเรื่องของการเตรียมเฟอร์ติไลเซอร์ ก็คือพวกปุ๋ยพวกดินนะคะ พวกปุ๋ยใส่กับสวนผักไว้จั่งซี้นะคะพี่น้องคะ ก็สิมีบอกนำว่าให้เฮ็ดแนวใดอิหยังแหน่จั่งซี้เนาะค่ะพี่น้องคะ ซึ่งน้องพิมพ์เห็นแล้วก็ถือว่านะคะ ปฏิทินเล่มนี้เป็นประโยชน์ต่อน้องพิมพ์ซะเหลือเกินเนาะจ้ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ถือว่านะคะเป็นการรีวิวเมล็ดผักนะคะ การเตรียมเมล็ดผักปลูกนะคะ ในปีถัดๆไปนะคะ ว่ามีเมล็ดผักอิหยังแหน่นะคะ สำหรับสวนผักของน้องพิมมี่นะคะ แล้วก็มีการเก็บเมล็ดผักแนวใดเนาะค่ะเนาะ หลายผู้หลายคนที่เพิ่งเข้ามาเบิ่งก็ลองกลับไปย้อนเบิ่งคลิปหลังๆเบิ่งเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้นะคะ น้องพิมมี่ก็สิขอลำลาไปซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เอาไว้พ้อกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่เด้อพี่น้อง ขอให้สุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปน้องพิมพ์นะคะ อยู่ดีมีแฮง โชคดีกันสุผู้สุคนเด้อจ้า พ้อกันโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ